สซี่เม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 สซี่เว้ย เมสซี่วะทุกคนโอ้โห อย่างนี้มันเมสซี่นี่วะแสงสีลุงครับทุกคนโอ้โห eFootballNonstop ช่วงนี้สนับสนุนโดย TYT Clean เอาอยู่ทุกเรื่องทำความสะอาด ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็มิตรรักแฟนเพจที่รักทุกท่านนะครับพบกับผม eFootballNonstop นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำแพ็กเกจเอ้ยไม่ใช่แพ็กเกจนะครับผมทำภารกิจนะครับพิเศษนะที่เราเคยทำกันไว้เมื่อก่อนหน้านี้นะครับก็คือการปั้นไอดีไก่ล่าเมสซี่ซึ่งต้องบอกว่าจะหมดเวลาแล้วนะครับผมที่จะต้องโบกมือลาเมสซี่เลยนะครับเพราะว่าวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับผมก็จะหมดคิวที่เมสซี่จะอยู่นะครับแล้วก็เราต้องโบกมือ bye bye นะครับผมเวอร์ชั่นเก่านะเพื่อต้อนรับเวอร์ชั่น 4.2.0 กันดังนั้นวันนี้ผมจะมาทำการเปิดนะครับผมนะ ID ไก่ทุก ID ของผมนะเพื่อล่าริโอเนลเมสซี่กันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะ ไม่รอช้ากันนะครับผมเราก็จะไปทำการเปิดกันเลยสำหรับ ID แรกนะครับผม ซึ่ง ID แรกตรงนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่300ทองขนองนานะครับทุกคน ซึ่งผมจะลองเปิดทีละ100นะครับผมอ่ะ100แรกก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับนี่อ่ะก่อนหนึ่งก็กดแคนไปก่อนนะครับผมไป1 2 3ไปกันมาแสงแตกแสงไม่ มาอีกแล้วโอ้ย นะขาวไปตามสภาพนะครับพี่โค ตัวเลยนะครับอย่างนี้ <laughs> นะ อ่ะมาย่อท้องกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันอันต่อไปเลยนะครับผม100ทองขนองนาจะมาหรือเปล่านะครับ เฮ้ยนะยิ่งแพ็คยิ่งแบบนานเท่าไหร่นะก็ยิ่งเหนื่อยนะครับผมนะ <laughs> เหนื่อยภาคนะครับไม่ใช่อะไรอ่ะมาลองเปิดอีกทีนึงแล้วกันนะมาลองดูนะไป กดแคนบิกแคนบิกแคนบิกอ่ะ100ทองขนองนะมา นะครับ ข่าวอีกแล้ว นะ เฮ้ย เอเนจีมาเยอะนะตอนต้นคลิปนะเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะไม่มีแรงดีใจนะถ้าสมมติว่ามานะแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับทุกคนนะอาเดียนราบิโอตนะครับผม นะก็รออีก100ทองแล้วกันนะครับ ก็มาถึงตอนนี้นะถามเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่ามีใครนะที่รีไอดีไก่แล้วได้เมสซี่กันบ้างนะครับผมถ้าไม่ได้เมสซี่ได้ซัวเรสก็ดีนะครับต้องบอกว่าซัวเรสนี่ นะไปมานี่คือเป็นตัวที่ดีที่สุดในแพ็คไปแล้วนะครับตอนนี้นะ นี่ก็ข่าวอีกเช่นเคยนะครับเฮ้ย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  นะไม่ย่อท้อรอกันไปก่อนนะครับผมก็รอกันไปก่อนนะสำหรับเมสซี่นะว่าจะมาหรือเปล่านะวิเซนแจนเซ่นนะครับผมวินเซนต์แจนเซ่นนะมายืนกอดอกให้ช้ำระกำใจนะเอ้ย อาฮีอาฮีนะครับ ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมลองเปิดด็อกบาร์คั่นเวลาสักนิดนึงนะ ดูก่อนไอดีนี้ว่า จะมาหรือเปล่า คือไอดีเนี้ยผมทำภารกิจค้างไว้นะ คือผมยังมีอีก100ทองนะ เดี๋ยวผมทำภารกิจได้นะ เดี๋ยวผมจะมาลองดู เฮ้ย ด็อกบาร์ว่ะ สีเขียวว่ะ เฮ้ย ข้างในจะเปลี่ยนสีหรือเปล่าวะ ยังไม่เคยได้ด็อกบาร์เลยอะ อยากลองดู อุ้ย สีเสื้อ ไม่ใช่นะ วิคาริโอนะ จากสเปอร์นะ ทีมชาติอิตาลี โอ้โหย นะ เจอแบบนี้จับย่อยอย่างเดียวเลยครับผม นะ ก็ไม่ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวขอลองเปิด FC บาร์เซโลนาเทเดนเต้ดูหน่อยนะครับผมนะ คั่นเวลาสักนิดนึงนะ เปิดไก่ไก่กากาไป มีหลายคนนะที่บอกว่า เฮ้ย ไอ้การ์ดฟรีบาร์เซโลนาเนี่ย ผมไม่ได้สนใจหรอกครับ เปิดได้มา ผมก็ไม่อยากได้หรอกครับ แต่เอาจริงๆนะ คือต้องบอกว่า 1 ใน 3 คนเนี่ย ต้องบอกว่าโหดอยู่นะครับผม อย่างลิวันโดอย่างเงี้ย หรือว่า นะ ใครอะครับ แพทริกไคลเวิร์ดนะ ไม่ธรรมดานะครับทุกคน ถ้าใครได้นี่ เอามาโม้ให้ฟังได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เปิดได้เลยนะ แต่ก็ คือโอกาสมันยากทุกคนนะ มีเงินก็เปิดไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันต้องสุ่มเอานะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวลองเปิดดูอีกทีนึงแล้วกันนะ ได้หรือเปล่านะ บาร์เซโลนาทรีเดนเต้ โอ้โห เย็ดเค ไม่ออกนะครับผม นะ ก็เปิดค่าเวลาไปนะ เปิดเอาดวงซวยๆออกไปนะครับผม ไม่รู้ว่าดวงซวยๆมันจะออกไปหรือเปล่านะ เอ้ย นะ ขาวเป็นเรื่องปกติ นะ ถ้าแสงออกค่อยกรี๊ดนะครับ อยากจะกรี๊ดเลยนะครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยนะ ผมทำภารกิจเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้มาอีก100ทองขนองนานะครับ สำหรับ ID นี้เนี่ยผมจะมาเปิดต่อเลยนะครับ ผมเปิดไปได้ทั้งหมด300ทองขนองนานะครับ จะมาลองอีกว่าอีก100ทองขนองนาจะมาหรือเปล่านะ ผมจะมาไหมจะมาไหมจะมาไหมเมสซี่ เมสซี่ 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 go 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 เอ้า ไปกันเลยสำหรับ ลิโอเนล เมสซี่นะครับผม อ่ะ กดแคนไปก่อน 1 2 ไป เมสซี่ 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 ไม่มานะครับผม <laughs> มันยากอยู่นะคนรีไอดีไก่อ่ะกว่าจะได้เมสซี่อ่ะ คือไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ใครที่รีได้นะ ผมขอนับถือน้ำใจเลยนะ เพราะว่า คือแค่เวลาทำงานนะครับผมว่างมาเนี่ย มันต้องพักผ่อน มันต้องทำอะไรบ้างนะ การที่เราคนหนึ่งนะ เอาเวลามาทุ่มเทกับการรีไอดีไก่เพื่อตามล่าเมสซี่เนี่ย ผมนับถือใจจริงๆนะ ผมรีไปหลายรอบมากๆนะ ก่อนที่จะมาทำคลิปเนี่ย นะครับผมรีไปประมาณเกือบ 30 ครั้งได้นะ รีทิ้งรีทิ้งนะครับผมนะ แต่ว่าอันนี้ก็ คัดแต่ว่า ID ที่มีทองเยอะๆนะ ทำภารกิจอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็มาเปิดนะครับผมเพื่อจะได้แบบมีโอกาสลุ้นสักหน่อยนะ โอ้โห ดูสิ ทริปเปียนะ แหม คราวมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆนะทุกคนจะกดยังไงจะสูตรอะไรมันยังไงมันก็ไม่มานะ แต่คราวมันจะได้เนาะกดทีเดียวนะ สูตรไม่มามันก็มาเนาะ บางครั้งผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ เรื่องดวง แต่บางทีมันก็หาคำตอบไม่ได้นะ มันมาเองอะนะเนาะอ่ะลองดูอีก100ทองขนองนาจะมาหรือเปล่านะครับ ขาวอีกแล้วนะ เริ่มหมดลมนะหมดแรงก็สำหรับคลิปนี้ก็ดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนนะ ผมเหนื่อยนะทุกคนนะที่จะแบบว่ามาลุ้นทุกอันนะแต่ว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับผมโอ้ยตาย จะได้ไหมเนี่ยวันนี้นะอ่ะขอลองอีกทีนึงไป แคนอีกทีนึง อันนี้นะครับผม ID ใหม่แล้วนะ <laughs> ID ใหม่แล้วนะ ลองเปิดอีกทีนึงนะครับผมนะ ID ที่2แล้วนะอันเนี้ย นะ พอมี100นะมันแบบออกยากนะมันต้องทำใจนิดนึงนะอ่ะขอกดอีกทีนึงใกล้เคียงไหม สี อุ้ยสีทนได้ นะ ไม่มาอีกแล้วนะครับผมโหหิวข้าวจังเลย <laughs> หิวข้าวเลยแบบนี้ ไม่ออกนี่หิวข้าวเลยนะอุตส่าห์อดหลับอดนอนอดข้าวนะครับผม ใครครับเนี่ย ซูโซ่ โอ้โห เหนื่อยใจเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยเอา มา ID ต่อไปเลยนะกันนะครับผม ID ที่3นะเดี๋ยวผมจะมาเปิดด็อกบาร์ไล่ก่อนแล้วกันนะครับว่าจะมาหรือเปล่านะเนี่ยก็เปิดเอาดวงสวยๆออกไปก่อน นะ ดวงสวยๆออกไปก่อนนะไม่ต้องถ่ายก็รู้นะครับผมว่าเปิดไม่ได้นะก็400ทองขนองหนามาแล้วนะครับทุกคนนะก็หวังว่า ID นี้จะได้นะครับผมว่าพอเราไม่ต้อง400ทองเลยนะครับผมนะทั้งรีทั้งปั้นนะครับผมสะสมมาตั้งนานนะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์อ่ะลองดูเลยแล้วกันสีมาหรือเปล่าสีทนได้อีกแล้วเฮ้ยนายไม่ใจเลยว่า โอ้ไม่ให้เราหรือวะโค โอ้ไม่ใจเลยว่าโคแบบนี้มันโคตัวหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยอยากได้ก็ไม่ให้นะครับผม นะยุ่งยากนิดนึงนะ ก็กดแคนไปอีกหนึ่งทีนะครับผมนะใครก็เห็นก็อยากให้ได้นะผมไม่รู้ว่า คนที่ดูเนี่ยมีกองเชียร์หรือว่ากองแช่งนะ แต่ว่าผมก็อยากเปิดได้กับเขาบ้างนะครับผมอยากมี ID ไก่เมสซี่นะผมอยากทำ ID ไก่เมสซี่แบบว่าสายฟรี 100% นะครับผมพี่โค นะขอให้ผมหน่อยสักนิดนึงเมมาก็ได้โซเรสก็ได้นะครับผม อยากทำ ID ไก่นะครับผม 100% นะครับผมไม่เติมนะ ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าผมได้เนี่ยผมจะทำการเดินทางของ ID ไก่นะครับผมเนี่ยลอกเลียนแบบช่องพี่บอม <laughs> ID ไก่เนมานะครับผม ID ไก่เมสซี่นะ ID ไก่เมสซี่นะครับผม ก็ต้องบอกว่าเวลาเปิด100ทองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะเพราะว่าคือโอกาสคือ1ใน150เลยนะ ที่จะได้นะมัน โคตรยากเฮ้ยเขียวว่ะเฮ้ยเขียวแบบนี้พี่โคว่าไงครับเนี่ยเอ้ยเขียวแบบนี้ว่าไงเปลี่ยนสีเปล่าเปลี่ยนสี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 โอ้โห ใครวะเนี่ย เซเจโรเบโต เอาวะ มาไหมเนี่ย ขอสักทีหนึ่งเฮ้อะพี่ท่านผู้ชมเลย นะ อ่ะ กดไป อีก100ทองสุดท้ายของ ID นี้นะครับผม เมื่อกี้มันเขียวมาแล้วเว้ย อันนี้ต่อไปมันต้องมาแล้วว่ะ ขออีกทีหนึ่งมา100ทองขนองนา มาหรือไม่มา100ทองขนองนา เฮ้ย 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 แสงว่ะ เฮ้ย แบบนี้คืออะไร เฮ้ย เขียวไหมข้างใน โอ้ย พี่โกหลอกกูอีกแล้วโอ้ยเฮ้ย พูดผิดขออภัยครับผมเอ้ยหมายถึงว่าไอ้เบี้ยเอ้ยเบี้ยนะครับผม เบี้ยดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้เดวิดโดนเกียร์อาร์มานะครับ โอ้ย เมื่อกี้ผมพูดคำว่าเบี้ยไปนะครับผมนะ ขออภัยนะ <laughs> โอ้ เฮ้ย นะ
My God.
แม่ ไอเบี้ยเลยนะครับผมแม่เบี้ยเลยนะฮะโอ้โหอยากจะร้องว่าเบี้ยเลยนะ sorry นะครับ sorry นะ โอ้โห นึกว่าได้แล้วทุกคน อ่ะ มา ก็อันนี้เป็น ID สุดท้ายนะครับผมต้องบอกว่า
My God.
ID นี้จะเป็น ID ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับ การปั๊มทองนะทุกคนนะ ปั๊มทอง 1,000 ทองฟรีนะทำยังไงนะก็พอปั๊มเสร็จแล้วทีนี้ผมก็เก็บต่อมาอีกนิดนึงนะครับ เพื่อจะมาลุ้นเมสซี่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดทีละ100ทองก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด900ทองทีเดียวไปเลยนะ จะได้คุ้มๆซะหน่อย เพราะว่าจะได้ลุ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะครับผมที่ทีละ100ทองนะ ก็จะเปิดได้ทั้งหมด4ครั้งนะครับผมนะ100ทองแรกนะ กดแคนไป1ที อ่ะ กดแคน2ที3ที4ที5ที ไป มา เมสซี่ ลีโอเนล เมสซี่ ฮีฮีฮี ไม่มานะครับผม โอ้โห ยากเหมือนกันนะ เฮ้ย แสงว่ะ เฮ้ย อย่างนี้คืออะไร เอ้ย เปโด โอ้ย เปโดจากลาโง่นะครับผม แม่ นึกว่าจะสับขาหลอกเป็นแบบแสงประกายนะครับผม ประกายแสงสีทองนะ ไม่มานะ โอ้โห คือต้องบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า อะไรอะ ผมลืม คือตอนที่แบบว่าเมสซี่มานะ แสงมันจะไม่ได้เป็นสีทองนะครับผม มันจะเป็นแสงอีกสีหนึ่งนะ ถ้าแสงสีทองนี่ก็อาจจะเป็นซัวเรสหรือว่าเนย์มาร์ก็ได้ เพราะว่าเป็น epic แต่ว่าเมสซี่นี่เป็น big time นะ เขาเรียกว่า cutscene นะ เนี่ย cutscene แบบนี้เขาเรียกว่า cutscene นะครับผม ก็ จอแดนอายิวนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้อยากได้เลยนะครับคุณผู้ชม นะ โอ้โห แม่ ฮะ อีก100ทองขนองนานะครับผม นะ คิดถูกไหมครับเนี่ย ดูนี้กดทีละ900ก่อนก็ดีนะ เอากดไปอีก100แล้วกันนะ จะมาหรือเปล่านะ ช่องแห่งความเกลือจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับเนี่ย มา100ทอง มา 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 สีขาวเป็นเรื่องปกตินะครับคนสีทนได้นะครับผมแต่ว่าต้องบอกว่าเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้ นะ บราซิลนะผม ลูคัสเอวันกีเลียอะไรก็ไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะ โอ้เหนื่อยแล้วนะก็จะเป็น100ทองครั้งสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเปิด900ทองกันนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็ถ้าเปิด100ทองรอบนี้ไม่ได้นะครับนั่นหมายความว่านะเราต้องเปิด900ทองแล้วเรามีโอกาสลุ้นอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อ่ะ100ทองที่รอคอยมาไหมมาไหมมา เอาวะ ข่าวอีกแล้วนะทุกคนโอ้โห ไม่มีแบบ ได้ลุ้นบ้างเลยครับทุกคนดูดิเกลือสุดๆเลยนะดูสินะ ลูคัสโบเย่นะครับผมไม่เย่เลยนะครับแบบนี้ นะตอนนี้ผมเหลืออีก900ทองแล้วนะครับทุกคนนะเมสซี่จะไม่มาจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยหาวนะครับ โอ้โหเมสซี่บิสเคอร์เลอร์นะโอ้โห อ่ะ900ทองสุดท้ายผมขอกดแคนก่อน1 2อ่ะทำใจอีกนิดนึงอ่ะไป1 2 3 4ไป5นี่แหละเอากดไปเลยเมสซี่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 เว้ย เมสซี่วะทุกคนโอ้โห อย่างนี้มันเมสซี่นี่วะแสงสีลุงครับทุกคนโอ้โห มานะฮะ สุดท้ายของวันนี้นะลีโอเนลเมสซี่ โอ้โหมาจนได้ทุกคน โก เมสซี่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  go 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 โอ้โหนะครับ โอ้โห มาจนได้นะคุณนะทุกคนนะครับสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะโอ้โหผมรีไอดีมาเป็นแบบอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ มาครั้งสุดท้ายก่อนบายเธอนะโอ้โห ถ้าไม่มานี่คือผมหนาแหกเลยนะครับทุกคนนะแต่ต้องขอบพระคุณพี่โคมากเลยนะครับผมเนี้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่รีไอดีไก่ได้เมสซี่นะฮะโอ้โห นะถ้านับการรีไปนี่ต้องบอกว่า40นะ50ครั้งได้นะครับโอ้โห แต่ต้องบอกทุกคนว่าถ้าจะรีนะ แนะนำว่าสะสมให้ครบ 1,000 ทองก่อนนะครับทุกคนนะ900หรือว่า 1,000 ก็ได้นะเพื่อที่จะมาสุ่มลุ้นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะมีโอกาสมากกว่านะโอ้โหและในที่สุดนะครับผมภารกิจนะปั้นไอดีไก่ตามล่าเมสซี่ก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน นะครับผมก็ดึกเรียบร้อยนะครับผมก็ตะโกนแหกปากลั่นบ้านไปเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าข้างบ้านจะด่าอีกหรือเปล่านะเพราะว่าแพ็ค เมสซี่โซเรสเนมาหรือ MS เป็นครั้งแรกผมก็แหกปากไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็เพราะว่ามันมาตามนัด3ตัวนะ นี่นะครับผมให้ทุกคนดูนะว่า ID นี้เป็น ID ที่ ID ไก่จริงๆนะครับผมไม่ได้เติมเลยนะสักบาทนะ แล้วก็วิธีการทำนะผม 1,000 ทองฟรีทำยังไงนะครับ ก็ผมทำคลิปสอนไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคลิปมันตันติดลิขสิทธิ์นะสิเสียงมันหายไปนะครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปใหม่ขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันนะแล้วกันนะครับผมนี่นะครับนี่เดี๋ยวจัดทีมนิดนึงนะเมสซี่มาใส่นี่นะ แต่ว่าค่า stat มันอาจจะไม่ได้สูงนะครับเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้ใช้โค้ช boost นะครับก็เป็นโค้ชแบบว่า โค้ชธรรมดานะแต่ว่าก็ เพิ่มพลังนักเตะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ boost นะครับผมนี่ค่าพลังก็จะได้ประมาณนี้นะนี่หรือเนลเมสซี่นะเดี๋ยวใส่พลังสักหน่อย up level ให้เมสซี่สักนิดนึงนะครับผมนี่นะก็อยู่ที่106นะ โอ้โหสวยๆนะครับทุกคน เนี่ยโอ้โหเมสซี่ไอดีไก่อะนะเดี๋ยวผมจะเล่นไอดีนี้อย่างมีความสุขเลยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวมาลองสุ่ม booster กันดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรอันแรกมาได้ passing นะ โอ้โหดูสิได้อะไรบ้างเนี่ย passing นะ106 passing ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอสุ่มอีกทีนึง โอ้โหแต่ว่าใส่ข้างในมันสวยอยู่นะเนี่ยดูดิโอ้โหขนาดแค่106นะทุกคน อ่ะ นะขอสุ่ม booster อีกทีนึงแล้วกันนะไม่สวยอะ passing ไอ้ Striker Instinct นะโอ้ย ก็เข้ามาดิครับ นะโอ้โห Striker Instinct นะครับผมบวก ball control แล้วก็นี้ด้วยได้107นะ โอเค Striker Instinct ก็โอเคอยู่นะทุกคนนี่ stat ข้างในก็สวยเลยนะครับเนี่ยฮิว นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ID ไก่เมสซี่แล้วก็การตามล่านะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ